ทุกคน และเราก็มาเจอ เจ้าตัวแดงๆนี้นะคะ ไหนได้ปะ ว้าว พี่เทพก็หมานเหมือนกันค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำทุกอย่าง by น้ำกับเทพค่ะ ช่องนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปเปิดโลกกว้างนะคะ คือเราสองคนนะคะ จะพาทุกท่านไปรับชมอะไรใหม่ๆค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะวิดีโอใหม่ๆ สาระความรู้ใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปรับชมวิดีโอกันเลยจ้า
อันนี้คือเรากำลังเดินนะคะ เดินเพื่อที่จะเข้าไปหาเห็ดนะคะ โอ้ พี่เทพชี้จุดแล้วค่ะ สงสัยจะเจอแล้วนะคะ ไหนขอดูหน่อยนะอยู่ตรงไหน เผื่อน้ำเผื่อเหยียบ ว้าว เห็นไหมนี่ดอกขาวๆ อุ้ยดอกใหญ่มากแล้วรู้สึกว่าแบบ ถ้าช้ากว่านี้คือไม่ได้เลยนะเนี่ยดอกเนี้ย มีอีกไหม อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะเทพ เห็ดไข่ เห็ดไข่ ไม่รู้เห็ดไข่ <laughs> ถ้าเป็นภาษาอีสานนะคะ ก็จะเอิ้นเห็ดเขาไข่นะคะ หรือเห็ดตะไคร้อะไรประมาณนี้เนาะ มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะเนี่ย อุ้ยเราเพิ่งเจอเดี๋ยวดอกนึง ถ้าขึ้นดอกนึงนี่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอเยอะอยู่เหมือนกันนะ ยกเว้นแต่ว่าคนอื่นจะเอาไปหมดแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย
สวัสดีค่ะ ทำทุกอย่างน้ำกับเทพค่ะ วันนี้น้ำนะคะก็เข้าป่านะคะ เพื่อที่จะมาหาเห็ดนะคะ ก็เป็นเห็ดประจำปีนะคะ ก็จะเกิดทุกฤดู เขาเรียกว่าไงถึงฤดูกาลของเขาเนาะ ก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาทัวร์กัน ซึ่งทัวร์นี่คือเข้าป่า ดูการแต่งตัวคือจะเต็มนะคะ สัมภาระจะเต็มมาก แล้วก็มากับน้องกวักทองนะคะ มากับน้องกวักทอง แล้วก็มากับพี่เทพเช่นเคยนะคะ ก็หลังจากที่เราเดินไปเมื่อกี้นะคะ ก็เจอมาหนึ่งดอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเห็ดขาวอะไรนะ เห็ดเขาไข่บ่ <laughs> เห็ดไครนะคะ น่าจะเป็นเห็ดตะไคร้เนาะ ดอกใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แต่เพิ่งเจอมา พอจอดรถปุ๊บพี่เทพก็เดินเข้าไปก็เลยไปเจอเลย ก็เลยเก็บภาพมาฝากทุกท่านนะคะ ก็ดอกโตอยู่นะ ถ้าเทียบกับฝ่ามือเนาะ วันนี้เราจะได้สักกี่ดอกกันเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยจ้า
นี่น้ำทิพย์ก็จะจอดรถไว้ข้างๆนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเดินเข้ามา เป็นไงบ้างพี่เทพ เทพยังเงียบอยู่นะคะ ปกติอ่ะมันจะมีคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือเขาจะมาตอนกลางคืนแล้วก็มาส่องไฟเอานะคะ ก็คือพอมันขึ้นมาตุ่มๆเงี้ยเขาก็เอามาเลย มันก็อาจจะไม่เหลือถึงเราก็ได้เนาะ เราก็จะเดินไป นี่ เป็นไงบ้าง เจ็บตา <laughs> ไม้เมื่อกี้มันก็จิ้มโดนจังหวะพอดีเลยใช่ไหม ก้มไปดูเห็ดน้ำพระ โอ้ย ชื่อก็เป็นตาพาข้อยลงนรกให้ ชื่อเพิ่นก็ได้ โอ้ แต่ว่าท้องฟ้าคือ ทางนี้ฝนตกดีมากนะ เดี๋ยวเราขี่เจ้ากวักทองตามทางเข้าไปเลย และระหว่างนั้นเราก็จะดูข้างๆด้วย ปกติมันชอบเกิดข้างๆเนาะป่าเนี้ย มันชอบเกิดข้างๆริมถนนอะ อู้ แต่ท้องฟ้าน่ากลัวมากเลยพี่เทพ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไป แล้วน้ำทิพย์ก็จะเก็บภาพบรรยากาศชำเลืองดูด้วย เดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้ก่อน เข้าไปดูแถวๆนี้ก่อนนะ แต่ว่าถนนคือน่ากลัวมาก น้ำอยู่ใต้เบาะเลย ถนนไม่ได้น่ากลัว <laughs> ขออภัยด้วย ท้องฟ้า ดูสิ ท้องฟ้าน่ากลัวมากทุกคน อย่าฟ้าวตกเด้อ ปู่ย่าให้ลูกหลาหาเห็ดก่อนเด้อ มาเข้าป่าเข้าดงก็ขอปู่ขอย่านะคะ เขาเรียกจ่มปากจ่มคอเนาะ ให้ขอเห็ดนะเด้อ ปู่ย่าเอ้ย นี่เห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้เลย คือเป็นป่าโล่งๆ ปกติต้องบอกเลยว่าป่าเนี้ยคนเยอะมาก แต่ด้วยความที่ว่ามันเว้นช่วงไปเมื่อกี้ ที่ว่ามันเพิ่งจะมาเกิดอะ เห็ดนะคะ มันเว้นช่วงไปเมื่อกี้เนาะ มันเพิ่งจะเกิด โอ้ ทุกคนคะ หลังจากที่เราเดินมาแป๊บนึง ฝนก็ตกนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตกแรงด้วยทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวหาที่หลบฝนดีหน่อยที่แบบว่าต้นไม้มันถี่กัน มันก็เลยไม่เปียกเท่าไหร่ ทุกคน และเราก็มาเจอเจ้าตัวแดงๆนี้นะคะ เจ้าตัวแดงๆนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไง อันนี้เรียกเห็ดน้ำหมากนะคะ เห็ดน้ำหมาก อุ้ย กำลังสวยเลย สวยมากทุกคน สวยมากเลย เห็นไหม นี่เก็บไปแล้วอีกหนึ่งแต้ม ถ้าทุกคนได้ยิน คนจะได้ยินเสียงฝนนะคะ ฝนตอนนี้คือตก จะเรียกว่าตกหนักไหม ก็ตกหนักนะ แต่น้ำทิพย์อยู่ในป่าที่แบบว่าต้นไม้อะมันคุมน้ำทิพย์ไว้ มันก็เลยไม่เปียก แล้วก็สามารถแบบถ่ายวิดีโอได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะกลับเลยไหมนะคะ หรือเราจะเดินหน้าต่อ อันนี้ต้องมาดูกันว่าฝนนะคะ ฝนฟ้าจะเป็นใจให้เราไหมนะ
ก็หลังจากที่ฝนตกเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเรียกว่าหยุดไหมก็ยังไม่หยุดนะคะ แต่ว่าเขาก็ปรอยๆ โอ้ นู่น พี่เทพอยู่นู่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหาพี่เทพกันว่าพี่เทพเจออะไรไหม มีอะไรหรือเปล่า อุ้ยระวังหนาม คนหนามเยอะมาก อ้ายเกาะหัวแล้ว อ้าย ว่าไงนะพี่ ไหนเอ่ย โอ้ นู่นไง เห็นไหม ว้าว
เหมือนจะใกล้วายหรือเปล่า
รู้สึกว่าเหมือนจะใกล้วายอย่างว่าเนาะ คือเรายังไม่เห็นดอกตูมเลย
แสดงว่าเกิดนานแล้วเราไม่รู้
ใช่ใช่ใช่น่าจะเกิดนานแล้วแหละ ดอกใหญ่มาก แล้วเหมือนแบบ น่าจะ
เกิดทางหาหรือเปล่า
เหมือนที่พี่เทพบอกนะคะ เขาน่าจะเกิดนานแล้ว แล้วเราไม่รู้ ถ้าเห็นเห็ดในลักษณะเนี้ย แสดงว่าเขาเกิดนานแล้ว ก็คือแบบว่า มันถึงช่วงที่เขาแบบออกนานแล้วอะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้อะไรเงี้ย น่าจะเป็นคนส่องตอนกลางคืนเนาะ เนี่ยเราน่าจะมาเก็บเศษของเขา <laughs> โอเค แล้วจะได้อีกกี่ดอก ตามไปกัน ทุกคน พี่เทพชี้เป้าอีกแล้ว โอ้มันดอกใหญ่มากทุกคน เราก็แบบเสียดายมากที่แบบ เรามาเจอน้องช้าไป มีแมงอันนี้ด้วยใหญ่มาก ไหนเอ่ย อุ้ย นี่ไง นี่ไง มีอีกแล้ว มีอีกแล้ว อุ้ย ดอกนี้กำลังสวยเลย ดอกนี้กำลังสวยเลยค่ะ เนาะ นี่ไง เนี่ย ถ้าเราเจอรุ่นเนี้ย มันกำลังพอดีเลยทุกคน ใช่ มันจะได้เก็บยาวๆ เราจะได้มาบ่อยๆ <laughs> นี่ ดูขนาดไซส์ สวยนะคะ หอมด้วยทุกคน อันนี้คือเห็ดขาวไข่นะคะ ถ้าบริเวณนี้เกิดก็แสดงว่าไกลๆนี้ก็มีอีกนะคะ เดี๋ยวเราลองตะเวนหาก่อนนะ รถเข้ามาลึกอีกหน่อยนะคะ มองเห็นแวบๆขาวๆข้างถนน ดอกกำลังสวยเลยทุกคน อุ้ยทุกคนมันกำลังตะมุตะมิมากเลยตรงเนี้ย นี่ อุ้ยมันกำลังสวยเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้น้ำทิพย์มาแล้ว กำลังสวยเลย คือบ่มีอีกเนาะ เดี๋ยวขอเก็บอีกข้างๆ ข้างๆกำลังเกิดเลย ตะมุตะมิมากตัวนี้ สองดอกสวยๆ สวยมาก เนี่ยถ้าเจอลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราขี่มาประมาณระยะนึงเราก็เจอดอกสองดอกอย่างเงี้ย นั่นแสดงว่าเขาเกิดห่างๆเนาะ ก็คือไม่ได้เรียกเกิดทีเนาะ ถ้าเกิดทีคือเดินไปเจอเป็นฝูงเลยอะไรประมาณนี้นะคะ น้ำทิพย์ก็อยากมีโมเมนต์นั้นเหมือนกันนะ
คือ เจอดอกสองดอกอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีแล้วเนาะทุกคน แต่ถ้าเจอเป็นฝูงเนี่ยคือแบบจะดีใจมาก เดี๋ยวน้ำทิพย์ขอตะเวนหารอบๆนี่ก่อน ถ้าหากมันขึ้นดอกสองดอกเนี้ย มันก็ มีสิทธิ์ที่จะเจอเป็นฝูงนะคะ ยกเว้นแต่ว่าคนที่เขาแบบมาส่องเอาตอนกลางคืนเขาจะเก็บไปหมดแล้ว ถ้ามันเป็นดอกลักษณะประมาณนี้ทุกคนเราจะได้แบบเก็บยาวๆก็คือมันขึ้นทุกวัน แต่ถ้า ได้ดอกบานๆเหมือนก่อนหน้านี้ที่ เราได้อะมันก็บ่งบอกไปว่า คือเขาเกิดนานแล้วอะไรเงี้ย เราเพิ่งมาเจออะไรเงี้ย อะไรเนี่ย อ๋อใบไม้เฉย <laughs> ตาไม่ดี ไม้เฉยๆนะคะ เราดูแวบๆอีกก่อน ไหนได้ปะ ว้าว พี่เทพก็หมานเหมือนกันค่ะทุกคน เดินแรงไม่ได้นะคะ กลัวลื่น ไหนขอโชว์หน่อย
นี่ไง
สวยมากเลย
มันจะเกิดเยอะแล้วแหละดูแล้ว
ใช่เนาะ ปกติอ่ะมันจะแบบเราจะเจอแบบตุมๆเนาะ
คือถ้าเราเดิน
แต่นี่เราเจอแบบอย่างเงี้ยเป็นส่วนมากก็แสดงว่ามันน่าจะเกิดนานแล้วนะคะ
โอ้นี่เหรอ อยู่ใกล้กันเหรอ
ใช่ ใช่อยู่ใกล้ๆกัน
แสดงว่าคือไลฟ์ได้เนาะ เอาไปทางไหนมา
เรามาจากทางนี้ <laughs> เราจะไปทางไหนตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย
เหรอ ไปขึ้นเหรอ มาอยู่
มันเจอสามแยกพอดี เราสิไปทางใดดี
นั่นเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราตรงไป <laughs> ถนนหนทางก็อำนวยมากนะคะ ทุกคนหลังจากที่เปียกแฉะแล้วก็แบบ <laughs> เหมือนฝนทางนี้จะตกแทบทุกวันนะคะ มันต้องเอารถไปจอดแล้วก็มาเดินหาไม่งั้นเราจะ
จอดกลางป่าไม่ได้เดี๋ยวเราลืม
ใช่เดี๋ยวเราลืมอีกว่าเราจอดรถไว้ตรงไหน ป่ามันใหญ่ไป มันเป็นป่ากว้างอ่ะ มันจอดไม่ได้
จอดมาเลย
ลูกหนี้น่าจะส่งหนี้มาแล้วมั้ง <laughs> โอเค จอดตรงนี้บอก มันจอดไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ชำเลืองหาข้างๆนี้แหละ แต่ถ้าเห็นแบบ
ไป
เล็กๆเมื่อกี้ก็คือตุมๆเมื่อกี้ก็น่าจะมีอีกนะเองเหมือน
มีโอกาสได้เก็บยาวๆ
ใช่ มันก็มีโอกาสที่เราจะได้เก็บยาวๆนะ อาจจะมี EP 2 ในการมาหาเห็ดก็ได้นะคะทุกคน ต้องรอติดตามนะคะ โอ้ยหนทางมันโหดร้ายมาก <laughs> เดี๋ยว โอเคสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กด ติดตามนะคะ ช่องทำทุกอย่างบายน้ำกับเทพนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ
เป็นช่องใหม่เนาะทุกคนต้องฝากด้วย
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้นะคะ อยากให้พวกเราทำอะไรไปรีวิวอะไรตรงไหนคือพวกเราจะไปหมดเนาะ โอเค เดี๋ยว ท้ายคลิปน้ำทิพย์จะมาบอกทุกคน
บอกไหมอะต้องบอกว่าเดี๋ยวน้ำทิพย์จะให้ดูว่าวันนี้เราได้กี่ดอก แต่ที่ผ่านๆมาเหมือนได้ 3-4 ดอกเนาะก็ถือว่าหมานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เทพเดินหาข้างๆก่อนนะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะก็เข้าป่าแล้วก็ไปเจอมาประมาณนี้นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ จะเรียกว่าน่าพอใจไหมคะพี่เทพ ก็น่าพอใจอยู่เนาะเพราะว่า เหมือนกับว่าวันนี้
เราไม่ได้มานานแล้วนะไม่ได้เข้าป่านานแล้ว
เหมือนกับว่าวันนี้เรามาสำรวจเฉยๆว่าเห็ดมันออกไหมนะคะ หลังจากที่ฝนตกเนาะก็เจออุปสรรคอยู่เนาะก็ทั้งถนนหนทาง ทั้งอะไรนะฝนตกด้วยอะไรนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เข้าไปดูใกล้ๆกัน ได้ประมาณนี้เนาะ ทั้งสีแดงสีขาวเลยนะคะ โอเค ก็ทีนี้น้ำทิพย์ก็จะพากันเดินทางกลับนะคะ ก็เหมือนอย่างที่บอกว่าไม่อยากจะกลับค่ำนะคะ ก็สำหรับช่องน้องใหม่ป้าแดงของทำทุกอย่างบายน้ำกับเทพนะคะใครที่ยังไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ อยากให้เราสองคนไปทัวร์ที่ไหนไปทำอะไร หรือเราสองคนจะนำอะไร
มานำเสนอเนาะ
มาฝากนะก็จะได้ไม่พลาดกับการอัปเดตใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านแล้วสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวน้ำกับพี่เทพต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ